เรามักเสียพลังชีวิตไปกับการอธิบายให้คนที่ตั้งใจจะไม่ฟัง ยิ่งอธิบายเขายิ่งจับผิด ยิ่งพูดจริง เขายิ่งบิด บางคนไม่ได้อยากเข้าใจ เขาแค่อยากชนะ อยากดูเราสับสน อยากรู้สึกว่าเหนือกว่า คุณไม่ผิดที่พูด แต่คุณพลาด ถ้าคิดว่าคนทุกคนควรได้คำอธิบายจากคุณ จำไว้นะ คนที่เข้าใจคุณไม่ต้องอธิบายเยอะ และคนที่ไม่อยากเข้าใจ อธิบายทั้งชีวิต เขาก็ไม่ฟัง บางครั้ง ความเงียบไม่ใช่การแพ้ แต่มันคือการรักษาศักดิ์ศรีตัวเอง คำถามคือ วันนี้คุณยังพยายามอธิบายให้ใครฟังอยู่